ไปครับผม ครับอีกขั้นหนึ่งครับผม โอ้ติดปลาคอครับพี่น้อง ติดปลาคอครับ นี่เลยครับผม อู้ ขั้นแรกก็เอาเลยครับผม อืมบดินเลยครับ ใส่ดินตะเวนแล้วครับผม อืม สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี บ่าวหน่อยทุกคนด้วยครับผม สวัสดีพี่น้องทาง YouTube ทุกท่านด้วยครับผมที่เขามาติดตามรับชม ช่องบ่าวหน่อยพาเลาะด้วยครับผมมื้อนี้ช่องบ่าวหน่อยพาเลาะ ก็สิพามาหาอยู่หากินนะครับผมก็สิพามาใส่เบ็ดเด้อครับผม หลังจากฝนตกหัวตะ เศร้าเด้อครับพี่น้องฝนตกหัวตะเศร้าครับผมก็เลยมาปักเบ็ดเด้อครับผม แต่ มื้อนี้ก็สิลงเบ็ดแค่ยี่สิบหลังเด้อครับผมลงแค่เบ็ดเบ็ดแค่ยี่สิบหลังครับแล้วก็ เหี่ยเฮามื้อนี้ก็ใส่เดือนเด้อครับผมก็สิเป็น หมายใหม่เนาะครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมจะให้เบิ่งเด้อครับผม เดี๋ยวเบิ่งกันเลยนี่เลยครับผมหมายใหม่เนาะครับผมไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเนาะครับคำมืดแล้วนะครับผม นี่ครับ ฝนหัวตะตกไม่รู้ว่าจะตกอีกบ่เนาะครับก่อนแม่ครับผม ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเนาะครับผมไม้นี่ครับก็บ่เคยมาจังเที่ยเนาะครับผมครั้งแรกเนาะครับผม ก็เลยเอาเบ็ดมาหน่อยเนาะครับผม ฝนกะเศร้าเราเด้อครับผมมื้อนี้ก็สิพามายามเบ็ดเด้อครับ ที่ใส่ไว้วังเวียนนี่เด้อครับผมฝนตกแห้งขนาดเลยครับ ตอนนี้ก็ประมาณสองทุ่มแล้วเด้อครับผมก็สิได้ยามเบ็ดประมาณรอบหนึ่งสองรอบนี่เนาะครับผมกับเบิ่งเวลาน้ำพร้อมเนาะครับผม มื้อนี้ก็ใส่เบ็ดแค่ยี่สิบหลังเนาะครับผม ไปลุ้นกันเนาะครับว่าเราจะได้บ่มื้อนี้ครับผม เพราะว่าฝนตกแห้งเนาะครับผมวังเวียนนี่ครับ ไปเลยเด้อครับผมไปเลยครับ ว่าจะเป็นยังไงเนาะครับผมคืนนี้ครับ เพราะว่าเราก็ฝนตกมาแต่เช้าครับผม ครับหลังแรกเราก็ ขั้นนี้เลยครับผม อู้ ขั้นแรกก็เอาเลยครับผม อืมบดินเลยครับ ใส่ดินตะเวนแล้วครับผม อืม หลังแรกเราก็เอาเราเด้อครับผม คอใหญ่ครับพี่น้อง คอรุ่นแขนครับ เอาแล้วครับผมใส่ถุงด้วยครับ อืม หลังแรกเราก็แหกมาแล้วเด้อครับผม ไปครับผม เว้นใส่เขียดฉี่ใส่เดียนเนาะครับผม ตกเข้ามาหา ฉี่กระเดียนยากครับพี่น้องแถวนี้ ก็เลยหาเขียดมาใส่เนาะครับ ไปครับผม ใส่เบ็ดแค่ยี่สิบหลังนะครับผมมือนี่ กับหลังหนึ่งเฮาครับ เนี่ยหมดว่า เนี่ยบ่เบิดครับ เปลี่ยนเป็นเขียดยี่โม่เด้อครับผม บ่เบิดครับไป อยากให้แก้ไขมองใดก็ คอมเมนต์ เข้ามาในเด้อครับสิปรับปรุงตรงใดก็ คอมเมนต์เข้ามาให้แน่เด้อครับผม เบิดวะเนาะ เนี่ยเบิดครับผม บ่เบิดครับ ปลายเบ็ดเป็นจังซี่เด้อครับผม เบิ่งก่อนเด้อครับผมถือบ่ถือโอ้ถือปลาคอครับ ถือปลาคอครับพี่น้อง นี่ครับ อืม นี่ครับ อืม โอ้ติดดวงบุกลางเด้อครับผมนี่แหละครับ เป็ดปีศาจเนาะครับผมนี่ครับ เงี้ยใส่ข้างบนเด้อครับผมแต่ว่าติดขั้นล่างครับ กินเลือกครับกินเลือกพร้อมเลย ครับผมเอาละครับเก็บนะครับ สามแต้มแล้วครับ สามแต้มแล้วขึ้นนี่ เดี๋ยวมาให้เบิ้งนะครับผมขึ้นนี่ครับนี่ครับ ก็ปลาคอใหญ่ ตัวหนึ่งครับแล้วก็ปลาคอสาวสองตัวครับ แล้วปลาเข็ง รุ่นแม่มืออีกตัวหนึ่งนะครับผมแล้วก็ นี่นะครับผมขึ้นนี่เขาครับได้ปลาสามตัวครับผม โอ้ผมว่าสิบ่ ปลาสิบ่กินเหยื่อแล้วครับผมฝนตกบักแห้งเลยครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันมื้ออื่นเช้าเนาะครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับผมมื้อนี้บ่าวน้อยพาเลาะ ก็สิพามายามเบ็ดตอนเช้าเนาะครับผมที่ใส่ไว้เมื่อวานนี้นะครับผม เมื่อคืนนี้เราก็ได้สามแต้มนะครับแต้มใหญ่ๆนะครับผมปลาคอสองตัวแล้วก็ปลาเข็งอีกตัวหนึงนะครับพี่น้องครับผม ไปกู้เบ็ดกันเลยครับผมว่ามื้อนี้เราจะหมานบ่เนาะครับผมรอบเช้าครับผม เมื่อคืนนี้เขาใส่ฟางทางพุ่นลงมาเลยครับมื้อนี้ก็เอารถมาจอดฝั่งนี้ก็สิใส่ฝั่งนี้ลงไปเนาะครับผมก็จะเอากู้ แถวนี้ลงไปเนาะครับผม ใส่เบ็ดแค่ยี่สิบหลังนะครับนี่ครับหลังแรกเขาเนาะครับผม อ่าก็เงียเบิดครับ อืมป่าติดอยู่ครับ ป่ามากินอยู่ครับผม ไปครับผม ครับอีกขั้นหนึ่งครับผม โอ้ติดปลาคอครับพี่น้อง ติดปลาคอครับ นะครับ ใส่มาจากนี่ครับผมนี่ครับหาหลังสุดท้ายครับ ครับขั้นแรกเขาครับ เงียบเบิดครับผม ครับจังเก็บทีหลังเนาะครับ ที่อันที่เขาติดปลาคอโอ้เหมือนกันนี่ อันนี้ก็เงียบเบิดครับนี่นะ เงียบเบิดครับ เงียเงียบเบิด ครับเขาก็ใส่ กับแถวนี่นะครับผมติดปลาขึ้นครับ เงียบเบิดครับ ครับดวงเบ็ด ซิดเบ็ดดีอยู่ครับ เดี๋ยวอยู่สองหลังนะครับผมนี่ครับขั้น ที่ถือปลาคอใหญ่มันขึ้นนี่ครับลังคันขั้นนี่ครับผม นี่ครับ ถือปลาคอใหญ่มันขึ้นนี่ครับขั้นนี้ อันนี้เงียบเบิดย่ำเสา มีดินนะครับ มีป่าอยู่เด้อครับพี่น้องแถวนี้ มีป่าอยู่ครับว่าเพิ่นกินเห็นกินเงี้ย หล่อนรุดอยู่ครับเมื่อคืนนี่ครับบ่ได้มายามครับผม ว่ากลับเมื่อคืนนี่ก็หาทุ่มโอ้ คันนี้มีดินเนาะครับ นี่ครับ เอาแล้วครับผม ครับ โอ้ เบ็ดกันโกงเลยครับพี่น้อง เห็นมั้ยเนาะครับผม ยกนะครับโอ้ โอ้ คอหน่อยครับผม หลุดโอ้อันเนี้ยใส่ก็ยังบ่ออกมาอยู่ครับโอ้กินเลิกครับ กินเลิกครับผม จับไปแบบนี้เลยครับผม เพราะว่ากินเลิกครับ กันเนาะครับผม ยำเศร้าเนาะครับ ได้ปลาคอสองตัวเนาะครับ ปลาคอนี่ครับผมสองตัวครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง บ่าวน้อยพาเลาะแน่เด้อครับผมช่องคนทำมาหากินแบบอีสานบ้านเฮาเนาะครับผม เมื่อคืนนี้ก็ได้ปลาคอใหญ่อีกสองตัวเนาะครับ แล้วก็ปลาเข็งอีกตัวนึงเนาะครับผมยามเช้าเขาก็ได้นี่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแน่เด้อครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวน้อยแน่เด้อครับผม คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับ สวัสดีครับ